มันมีอะไรที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอ่ะเราก็ต้องยอมรับได้เราต้องใจนักเลงพอนะฮะเป็นมนุษย์เราเนี่ยต้องใจนักเลงพอ
ค่ะ
จะมีอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เรารับได้ก็รับไม่ได้แล้วก็ปล่อยแม่งไปซะอย่าไปยุ่งกับมัน
ค่ะ นะคะ
อย่าไปสนใจกับมันเท่านั้นเองมันก็จบแล้วแค่นี้เองนะครับผม
ค่ะ
บางทีมันมีอะไรเข้าหูเยอะแยะสมดบางทีเราก็ เอาเถอะช่างมันหมามันเห่าไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็อ่านอยู่นะก็มีอยู่ทนายเดชานะทนายเดชานี่ก็อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าคุณเป็นทนายที่
เออ
เป็นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะการพูดการจาของคุณนะทนายเดชานะกูดูอ่านในคลิปอยู่
อืม
ว่าเราเนี่ยไปรับเงินจากเข้ามาพวกเนี้ยทำมาแล้วทำกินอะไรไม่เจริญหรอกมึงเนี่ยไปรับเข้ามาอยู่แล้วให้ป๋าเทพที่มาเป็นเนี่ยไปจ้างป๋าเทพมาเป็นกระบอกเสียงให้กับรัฐบาลอะไร
โถ่เอ้ย
โอ้ยพูดเยอะน่ะ นี่แหละคือความที่มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอเดชาเอ้ย
โอ้ผม
มึงเป็นทนายได้ยังไงมึงมีความรู้ขนาดนี้ได้ยังไงมึงไม่รู้คนเขาเป็นยังไงไม่รู้แล้วอย่ามาพูดเข้าใจไหมนี่กูรู้เลยว่ามึงน่ะเป็นคนที่พูดไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะแล้วไม่สมจะเป็นทนายเลยนะมึงอ่ะ นะ ก็มึงไปถามดูซิมึงไปสืบกูว่ากูไปรับอะไรของใครมาเหรอ สงสัยพวกมึงเคยทำกันใช่ไหมล่ะหรือไงกูไม่เข้าใจนะตรงเนี้ยพวกมึงทำกันไง
ใช่ สงสัย
เพราะว่ากูเนี่ยไปรับเงินกันเนี่ย
เส้นทางของพวกมันน่ะ
เส้น
ครับเนี่ยมาพยายามตั้งคำถามผมว่ามีตลกคนหนึ่งมาวิจารณ์ผมอะไรต่างๆนะครับให้ผมพูดเรื่องนี้ขออนุญาตนะครับ นะผมจะไม่พูดถึงนะปล่อยเข้าไปนะครับนะมีคนถามมาเยอะเลยว่าเนี่ยมีตลกคนหนึ่งมาวิจารณ์ ทนายเดชาอาจารย์เนี่ยปล่อยไปครับไม่เป็นไรก็ปล่อยไป นะครับอย่าไปพูดถึงเลยมันคือพูดไปสังคมไม่ได้ประโยชน์เราไม่ต้องพูดแค่นี้ ส่วนใครอยากพูดก็พูดไปนะครับ นะครับนะตกเป็นเครื่องมือคนอื่นมีหลายคนที่พูดถึงผมเยอะแยะไปคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดถึงผมผมก็ไม่ตอบโต้จบ นะครับเพราะอะไรเพราะพูดไปมันก็ นะเอาคำพูดของผมไปบอกคุณหมอผู้หญิงท่านนั้น นะหรือเอาไปบอกตลกคนนี้ก็พูดไปพูดมาสังคมไม่ได้ประโยชน์นะครับมันมีแต่ความขัดแย้งเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่ถามผมมาเรื่องตลกคนวิจารณ์ผมตามสบายครับ นะเราเป็นบุคคลสาธารณะใครจะด่าจะสาปจะแช่งจะวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติธรรมดาปล่อยไป นะครับ นะมันเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาเขาคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยเข้าไปแค่นั้นเอง นะครับนะ นะเข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับนะครับเข้าใจชัดเจนนะครับที่พูดนะครับ